เตือนด่วนระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลงฉับพลัน สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวสารบริเวณประเทศไทยในช่วงวันนี้นะคะ เนื่องจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ สิบห้า เรื่องระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เนื่องจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในบริเวณสปป.ลาว จึงทำให้เขื่อนหลายเขื่อนของสปป.ลาวได้มีการระบายน้ำออกมา โดยมีใจความสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ ประกาศ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติฉบับที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแจ้งเตือนระดับน้ำในแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าในพื้นที่สปป.ลาวมีปริมาณฝนตกหนักสะสม สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ส่งผลให้ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขื่อนน้ำอู สปป.ลาว เพิ่มปริมาณน้ำระบายจาก ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็น สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำที่บริเวณสถานีหลวงพระบางมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองอำนวยการน้ำแห่งชาติคาดการมวลน้ำหลากจะไหลผ่านเขื่อนไซยบุรี สปป.ลาว อยู่ในเกณฑ์ หกพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลกระทบให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงท้ายเขื่อนไซยบุรีตั้งแต่บริเวณอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร และอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง เมตร ถึง หนึ่ง เมตรครึ่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ขอให้จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี โปรดประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขง และแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจร และประกอบกิจกรรมในบริเวณแม่น้ำโขง รวมทั้งผู้ที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และเตรียมตัวเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงอย่างฉับพลัน ทางแอดมินและทีมงานจึงขอแจ้งข่าวมายังพ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวให้เฝ้าระวังและจับตามองปริมาณน้ำที่อาจเพิ่มสูงขึ้น อาจจะเข้าท่วมพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องได้นะคะซึ่งทางแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในช่วงถัดไปค่ะอีกทั้งขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวน สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ